ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้าไป พี่คนมอนมินพลัดถิ่นมาไกลขอพึ่งชายคาและอาศัยโปรดเห็นใจสาริกา ค่ำคืนนี้พี่ไร้ที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อน สักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยข้าง สังสางพี่ก็จะลา สงสารสาริกาที่พี่มาครวญคร่ำพร่ำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอ้สาริกาเวลานี่ไร รังนอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบังอ่อนพอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆพี่ก็จะจรจำลา ต้องโผพิน โบยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนเธอสาริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พักนอน สวัสดีครับจังหวะการเกลาแบบง่ายๆนะครับ สำหรับเพลงนี้ก็เน้นจังหวะการเกลาแค่สองจังหวะนะครับเป็นจังหวะครึ่งห้องแล้วก็จังหวะเต็มห้องนะครับสำหรับจังหวะครึ่งห้องเกลาแบบนี้นะครับ เบสสามสองสามเบสสามสองสามเบสนะครับ เบสสามสองสามแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ เบสสามสองสามเบสสามอ่าเบสก็คือ คอร์ดเบสของกลุ่มคอร์ดนั้นๆนะครับคอร์ด C จะเป็นอ่านะครับสายที่ห้านะครับผม E minor จะเป็นสายที่หกสายเปล่านะครับ A minor ก็จะเป็นสายที่ห้านะครับ D minor สายที่สี่นะครับเป็นสายเบสนะครับ คอร์ด G นะครับสายที่หกนะครับ เบสสามสองสามเบสนะครับค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอนสักคืนนะครับ อ่าตอนลงคืนอ่าตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะเต็มห้องนะครับสำหรับจังหวะเต็มห้องก็ตีอ่าเกลาแบบนี้นะครับ เบสสามสองสามหนึ่งสามสองสามนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับเบสสามสองสามหนึ่งสามสองสามนะครับสำหรับจังหวะเต็มห้องนะครับ ก็ฝึกสองจังหวะนี้ก็สามารถเกลาเพลงนี้ได้แบบง่ายๆนะครับ สำหรับเพลงสาริกาไร้รังนะครับสำหรับผมครับวุฒิกีตาร์มิวสิกขออนุญาตลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อ ถูกใจให้นำแน่ กดซับให้แน่แม่ กดแชร์แน่จักเทื่อ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน